Just think it through. Just think it through.
สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราก็มาพบกันเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีนะครับตอนนี้ก็เป็น ชุดของซีรีส์นะครับโพลีบิส 3 พลังบวกนะครับยาฆ่าหญ้าในข้าวนาปีนาไร่นาดอนนาโคกโดยเฉพาะเลยนะครับก็อย่างที่คลิปเราช่วงต้นคลิปให้ดูว่าการตอบรับของเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับที่สนใจเอาตัวโพลีบิส 3 พลังบวกนะครับเป็นรุ่นใหม่ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับในราคาเท่าเดิมนะครับก็เราทำออกมาเป็นซีรีส์นะครับตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3เรื่อยๆเกี่ยวกับการ กำจัดวัชพืชในข้าวนาปีนะครับเราก็เจาะจงไปในวัชพืชแต่ละชนิดแต่ละชนิดให้เกษตรกรได้เข้าใจได้กระจ่างกันว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรจะกำจัดยังไงให้ได้ ผลดีที่สุดนะครับนี่ก็คือเป็นชุดของ3พลังบวกกันนะครับครับในวันนี้ก็ถึงคิวของกลุ่มของหญ้าใบกว้างอยู่เลยนะครับเมื่อก่อนหน้านั้น 2-3 คลิปก็จะเป็นกลุ่มของหญ้าใบแคบนะครับแล้วก็วันนี้เป็นกลุ่มของหญ้าใบกว้างตัวที่2กันครับตัวแรกที่เราออกคลิปไปแล้วก็คือตัวเส้งใบมนนะที่แบ่งออกเป็น2อย่างเส้งใบมนใบสีเขียวใหญ่ๆกับเส้งใบมนต้นแดงนะครับเล็กๆตัวนั้นนี่กำจัดยากมากๆนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของวัชพืชที่มีความสำคัญนะครับและที่สร้างความเสียหายให้กับชาวนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนั่นก็คือสโหนหินหรือบางที่เรียกว่าสโหนแดงนะครับโนหินโนแดงดูเลยนะครับ นี่ครับต้นที่เรียกว่า สโหนหินสโหนแดงหรือว่าโนหินโนแดงเราสังเกตดูลำต้นมันนะครับออกเขาจะออกเป็นสีแดงๆเลยนะครับนี่นะครับเรียกสโหนหินหรือสโหนแดงนะครับเรามารู้จักกันว่าสโหนหินหรือว่าสโหนแดงเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างต้นสโหนนะครับมีอยู่2แบบนะครับมีอยู่2แบบมีสโหนหินกับสโหนคางคกนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะที่เกิดขึ้นในนาปีเยอะมากแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับชาวนาเยอะมากถ้ามันขึ้นเยอะๆแล้วรถเกี่ยวมานี่ไม่อยากจะลงเกี่ยวให้เลยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับมาตัวแรกเลยสโหนหินหรือสโหนแดงนะครับอย่างในรูปเลยสีออกเป็นแดงอันนี้เป็นยอดอ่อนๆอันนี้เป็นต้นเริ่มแก่แล้วนะครับต้นใหญ่ตั้งแต่50 เซนจนถึง1 เมตรหรือว่าเมตรครึ่งนี่คือสโหนหินลักษณะของต้นนี่คือต้นเหนียวมากๆเหนียวขนาดว่ารถเกี่ยวเจอแล้วไม่อยากจะลงเกี่ยวให้เพราะมันจะเข้าไปแล้วมันไม่ขาดนะครับมันจะเข้าไปตามซอกต่างๆของรถเกี่ยวมีปัญหาเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดที่มีสโหนหินขึ้นในนาข้าวเยอะๆนี่ต้องกำจัดนะไม่งั้นรถเกี่ยวจะคิดราคาเพิ่มขึ้นไปอีกค่าเกี่ยวนะครับเพราะว่ารถไปสร้างความเสียหายกับรถเกี่ยวเขานะครับตัวนี้เป็นวัชพืชใบกว้างนะครับต้นเหนียวนะครับต้นเหนียวมากๆนะครับสูงประมาณ1 เมตรนะครับนี่ก็คือสโหนหินนะครับส่วนสโหนตัวที่2ก็คือสโหนคางคกนะครับหรือว่าสโหนเขียวสโหนขาวที่กลุ่มมีอยู่ทั้งในนาปีและนาปรังนะครับนี่ก็คือสโหนเขียวนี่กำจัดไม่ค่อยยากนะที่ยากที่สุดคือสโหนหินหรือสโหนแดงหรือโนหินโนแดงนี่นะครับคือต้นสโหนที่สร้างความเสียหายให้กับชาวนาเยอะมากถอนนี่ ดึงแทบไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นี่ดึงก็ยากถ้าต้นใหญ่แล้วดึงยากมากต้นเล็กๆสูงไม่เกิน1 ฟุตยังพอดึงได้อยู่นะครับนี่ก็คือความร้ายแรงของสโหนหินสโหนแดงนะครับนี่ก็คือรูปของเขานะครับ ตัวที่เราจะกำจัดได้ยังเป็นเหมือน